นี่คือ สถานีรถไฟความเร็วสูงณหลวงพระบางนะคะ ทุกๆท่านนะคะ อันนี้ผู้คนก็จะเลือกก็จะทั้งกลับเข้า มาที่จะมาเที่ยวหลวงพระบาง แล้วก็ <coughs> เข้ามาที่จะออกไปประเทศจีนนะคะ เราก็เห็นทั้งคนเกาหลี คนฝรั่งเศส คนอังกฤษนะคะ คนเวียดนามนะคะ คนจีนนะคะ ก็จะเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็จะเข้ามาที่นี่นะคะท่านผู้ชม เนาะอันนี้ก็เอาภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ มีสถาปัตยกรรมงดงามสวยงามนะคะ ด้วยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะคะ ก็จะเป็นรางรถไฟนะคะ รางรถไฟความเร็วสูง นะคะแล้วก็ด้านหน้าก็จะเขียนเป็นภาษาลาวนะคะ สถานีหลวงพระบางยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็จะเป็นภาษาจีนนะคะ แล้วก็จะเป็น ภาษา ภาษาอังกฤษนะคะ ด้วยก็จะเป็นสามภาษาเนาะ นะคะ